สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตราด ตั้งอยู่บนศาลากลางจังหวัดตราด ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวปรารถนามงคลธวัช วัฒนธรรมจังหวัดตราด มีบุคลากรในสังกัดปฏิบัติหน้าที่รวมจำนวน 39 อัตรา ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม โดยการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ สืบสาน รักษา ต่อยอดงานด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมในพื้นที่ โดยมีผลการดำเนินงานโครงการสำคัญ บิ๊กโปรเจกต์ ที่นำยุทธศาสตร์ของกระทรวงวัฒนธรรมไปขับเคลื่อนในพื้นที่ดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 เสริมพลังการเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ และการสืบสานสร้างสรรค์วัฒนธรรมอย่างยั่งยืน จัดงานตามรอยเสด็จพระพุทธเจ้าหลวงที่เกาะช้าง ครั้งที่ 15 โดยใช้งบประมาณจากสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมจำนวน 20,000 บาท จัดพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณ สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ในงานตามรอยเสด็จพระพุทธเจ้าหลวงที่เกาะช้าง ระหว่างวันที่ 26-27 ธันวาคม 2566 ยุทธศาสตร์ที่ 2 ส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากด้วยมิติทางวัฒนธรรม และพัฒนาศักยภาพอุตสาหกรรมวัฒนธรรมให้สามารถแข่งขันได้ในตลาดโลก จัดงานสืบสานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2566 โดยใช้งบประมาณจากสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม จำนวน 12,000 บาท กิจกรรมเดินรณรงค์เพื่อประชาสัมพันธ์การสืบสานประเพณีลอยกระทง กิจกรรมสืบสานงานประเพณีลอยกระทง ณ บริเวณสวนรุกขชาติของอำเภอเมืองตราด กิจกรรมสีสันแห่งสายน้ำ สืบสานประเพณีลอยกระทง ณ วัดลำพูลาย อำเภอเขาสมิง กิจกรรมลอยกระทงสองแผ่นดิน ชายแดนบูรพา ณ ชุมชนคุณธรรมบ้านหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ กิจกรรมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมลอยกระทง รักสุขภาพและไร้แอลกอฮอล์ ณ บริเวณสระสีเสียด อำเภอเมืองตราด ประเพณีลอยกระทงสาย ประจำปี 2566 ณ ท่าเทียบเรือบ้านสลักเพชร ตำบลเกาะช้างใต้ อำเภอเกาะช้าง ยุทธศาสตร์ที่ 3 เสริมสร้างภาพลักษณ์เกียรติภูมิและยกระดับบทบาทด้านวัฒนธรรมของไทยในเวทีโลก โครงการสืบสานงานเทศกาลท้องถิ่น 118 ปี วันตราดรำลึก โดยใช้งบประมาณรวมทั้งสิ้น 94,000 บาท จากสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม สภาวัฒนธรรมจังหวัดตราด และองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด ยุทธศาสตร์ที่ 4 ปลูกจิตสำนึกและเสริมสร้างค่านิยมเชิงบวกสู่สังคมคุณธรรมในบริบทสังคมไทยและสังคมโลก กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลทั่วไทย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่ และสวดมนต์ข้ามปีอาเซียน ยุทธศาสตร์ที่ 5 พัฒนาสภาพแวดล้อมทางวัฒนธรรมเพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้และสร้างสรรค์งานด้านศิลปวัฒนธรรม โครงการสืบสานสร้างศิลป์ลานวัฒนธรรมสร้างสรรค์ ใช้งบประมาณจากสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมจำนวน 15,500 บาท จัดกิจกรรมเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2566 ณ โบราณสถานจวนเลซิดังกำปอ การแสดงของลูกหลานชาวตราด ยุทธศาสตร์ที่ 6 พัฒนาศักยภาพการบริหารจัดการงานศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรมสู่ระดับนานาชาติ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตราด จัดกิจกรรมเผยแพร่ข้อมูลทางวัฒนธรรม ผ่านรายการวิทยุ บ้านฉันมีดีวิถีวัฒนธรรม เพื่อนำเสนอข่าวสาร ภารกิจงาน และองค์ความรู้ทางวัฒนธรรม ผ่านทางคลื่น FM 92.75 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดตราด ทุกวันอังคาร เวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา สัปดาห์ละ 1 ครั้ง ทุกสัปดาห์ การใช้จ่ายงบประมาณ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ได้รับการจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้น 3,294,362 บาท ดำเนินการเบิกจ่ายแล้ว ณ วันที่ 7 มีนาคม 2567 จำนวน 2,331,952 บาท 73 สตางค์ หรือคิดเป็นร้อยละ 70.79 จากการนำนโยบายสู่การปฏิบัติจริงในพื้นที่ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตราด มีความมุ่งมั่นที่จะสืบสานงานด้านวัฒนธรรม ร่วมรักษา และต่อยอดด้วยการนำทุนทางวัฒนธรรมมาสร้างรายได้ เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชน เกิดวัฒนธรรมชุมชน เพื่อสร้างคนดี สังคมดี สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ เป็นรากฐานในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน